ดำ ดำฟังพี่นะ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ นะครับ ดำ อันนี้ดำโดนหนักเลยนะ ดำรู้ไหม ดำจะเลิกขี้ฮกกี่โมง ภาษาภาคใต้ขี้ฮกขี้ฮกอ่ะ ขี้ฮกกี่โมง จะเลิกขี้ฮกกี่โมง หืม เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับนะ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับสี่ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง เป็นไงอ่ะ ผลของการขี้หก จะโดนพรบจนได้เนี่ย นะ ผลของการขี้หก จะเลิกขี้หกกันกี่โมง ไอ้ดำ มึงนี่แม่งสุดยอดผู้หญิงจริงๆเลยเป็นผู้หญิงที่แม่งชั่วช้าสามัญ มึงเนี่ยมึงเป็นนิสันดานขี้โกหกแบบเนี้ย แต่งเรื่องแต่งราวขึ้นมามโนขึ้นมา มึงมึงมึงเป็นผู้หญิงที่แบบ มึงใช้ไม่ได้อะ สังคมของตาสว่างนี่แหละ เอฟ ซี ถึงถอยออกจากเมืองหมด ทั้งที่แอนนาไปหลอกว่าแอนนาเป็นอัยการ ทั้งที่แอนนาเป็นคนที่ขายตรง ไปหลอกไป เขามีชื่อเขามีอะไรที่จริงหมด เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ นะ เออ มึงไปหลอกว่าแอนนาเป็นอัยการ ฮะ เพื่ออะไร เพื่อที่จะโยนความผิดออกจากตัวเอง และเรื่องราวต่างๆพยายามเป่าหูกุมารแคะ เรื่อง ดี เอ็น เอ หาว่า ตาชัยภูมิ กับยายตอ อ่า อะไรอะ เอาน้องไปอาบน้ำ เอาน้องไปสระ เอาน้องไปไปทำลายหลักฐาน <coughs> ร่วมมือกัน คือมึงคิดได้ยังไงกูถามหน่อยว่ามึงคิดได้ยังไงวะ มึงเอาอะไรคิด นะครับ หาว่ายายตอเนี่ย หาว่า หาว่ายายตอเนี่ยนะครับ ช่วยกับช่วยกับตาพอเนี่ย เอาน้องตุ๊กตาเนี่ยมาอาบมามาทำลายทำลายหลักฐานด้วยการอาบน้ำใช้แชมพูใช้สบู่อาบ เฮ้ยมึงมึงโอ้โหมึงจินตนาการมึงโม้ มึงคิดขนาดนั้นเลยเหรอนี่ผมเพิ่งรู้ครั้งแรกเลยเนี่ย เรื่องเนี้ย มึงไปเล่าให้กับกุมารแคะฟังในนิทานเรื่องเนี้ย เฮ้ยมึงนี่แม่ง จิตใจมึงนี่ต่ำมากเลยนะ จริงๆมึงคิดได้ยังไงวะมึงสร้างเรื่องขึ้นมามึง มโนขึ้นมาทั้งที่ในสำนวนแม่งไม่มี เออ คือแบบ เรื่องเงาะเรื่องแชมพูเรื่องอะไรมึงมึง มโนขึ้นมาทุกอย่างเลยมึงคิดได้ยังไง เอาอะไรคิดถามหน่อย เอาสมองส่วนไหนคิด ไปกล่าวหาจำเลยทั้งสองคนว่า เป็น คนทำ นะครับเนี่ยเป็นไง ข้อมูลก็ส่งไปให้แอนนาเล่น แล้วก็ยังโกหกว่าแอนนาเป็นอัยการ สรุปยังไงครับ สรุปยังไงครับผมถามหน่อย ผมถามว่าสรุปยังไงครับ ตอบหน่อยครับ อืม เพราะฉะนั้นสิครับวันนี้ครับเราได้เห็นสิ่งปฏิกูลที่มันอยู่อยู่ในตัวของอีดำเนี่ยเยอะมากๆสิ่งโสโครกโสมมที่มันอยู่ในตัวเนี่ย อีนี่ล้างยังไงก็ล้างไม่ออก นะครับสันดานที่มันความชั่วช้า และอิจฉาริษยามันอยู่ในใจมันเยอะ มโนแม้กระทั่งนะครับนะ ลุงป้าคู่หนึ่งนะครับในนิทานเรื่องนี้เอาน้องไปไปล้างเพื่อทำลายหลักฐาน แล้วก็แบกขึ้นไปบนภูเขาเอาไว้ในกระท่อม คือเอาไปไว้ในกระท่อม ไปส่งพระกลับมาค่อยเอาขึ้นเขาช่วงบ่ายช่วงเที่ยงมึงคิดได้ยังไงวะ ผมงงเลยว่ามึงคิดได้ยังไง เอาอะไรคิด มึงเอาสมองส่วนไหนคิด ไอ้ดำ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ทุกคน มันเป็นไปไม่ได้ในช่วงเวลาแค่กี่แค่ไม่กี่นาทีมันจะเป็นไปไปได้ยังไง จริงไหมครับทุกท่าน แล้วก็พยายามพูดเป่าหูกุมารแคะกับเมีย ให้กุมารแคะเหมือนจะยืมปากใช้อ่ะเหมือนจะยืมปากเหมือนจะหลอกหลอกใช้อ่ะ ให้ไปช่วยสื่อสารอ่ะมันฉลาดนะ มันมาเล่าให้ฟังอ่ะแต่พอดีเนี่ยสองคนเขาไม่ไม่ไม่ ไม่พูดเพราะว่ามันมันกลัวจะมันเป็นเรื่องการต่อสู้กันในศาล ก็เลยไม่กล้าพูดกัน เข้าใจปะก็เลยไม่กล้าพูดกัน อืม แล้ว นางก็ยังหลอกใช้พยายามใช้คำพูดเป่าหู ให้กุมารแคะให้กุมารแคะเนี่ย กับเมียเนี่ย เชื่อสนิทใจ นะครับ ร้ายไหมครับ คนประเภทนี้ร้ายไหมครับโอ้โหสุดยอด ไม่เคยเจอใครแบบนี้มาแล้วครับผมไม่เคยเจอใคร แบบนี้มาก่อนเลยไม่เคยเจอ ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนเลย นะครับ อืม ไม่เคยเจอคนที่แบบผู้หญิงแบบเนี้ย นี่เป็นเป็นไม่รู้จะพูดยังไง เอฟ ซี ผมบอกเลยว่า อืมมันเป็นผู้หญิงที่แบบสตอบอแหลเก่งอ่ะทุกท่านคือถอยได้ถอยเลยครับพวกคุณอ่ะไอ้พวกพลังลบนะพวกคุณถอยได้พวกคุณถอยเถอะ พวกคุณอย่าไป ไปหลงคารมผู้หญิงคนนี้เลยผู้หญิงคนนี้มันไม่ใช่คนดีอย่างที่พวกคุณคิดนะครับผมบอกเลยว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนดีอย่างที่พวกคุณคิด นะครับคนดีที่ไหนครับ เอฟ ซี ครับด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง อืม นะครับ คนดีที่ไหนครับใส่ร้ายพ่อใส่ร้ายแม่ตัวเอง ผมถามหน่อยครับ นะ เออ เพราะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้ครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมบอกเลยครับว่า ผู้หญิงนี้วางแผนทุกอย่าง นะครับ ดำ มาลัยวางแผนทุกอย่าง จำไว้ดีนะ เรื่องการตุยของลูกเดี๋ยวผมจะเล่านิทาน อี พี ต่อไปให้ฟัง นะครับเดี๋ยวผมจะเล่านิทานต่อไป ให้ที่ฟังเอาเรื่องนี้ก่อน เอานิทานเรื่องนี้ก่อนที่มันพยายามเป่าหูกุมารแคะ กับเมีย มันร้ายไหมสิครับมันร้ายนะ แล้วมันยังร้ายมันร้ายได้มากกว่านี้อีก ติดตามชม ใน อี พี ต่อไป นะครับติดตามชม ใน อี พี ต่อไป นะครับเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง อืม นะครับก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับนะทุกท่านนะครับคือผู้หญิงนี้แม่ง โอ้โห มันถึงบางอ้อกันเลยอะ ทุกคนถึงบางอ้อกันไหมล่ะ นะครับอืม โอเคครับสิครับก็ฝากกดไลค์นะครับสินะฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับวันนี้ นะครับร่างกายไม่ค่อยที่จะแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่พีต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย